เวลาที่ไม่ได้อะไรที่ต้องการก็จะร้องงอแงนะคะ เราก็สามารถบอกได้ว่า เสียใจเนาะไม่ได้ใช่ไหมถ้ามันเรื่องจำเป็นนะ แล้วเราก็ไม่มีเวลาเนาะเอาเป็นว่าถ้าไม่มีเวลา แล้วสิ่งนั้นน่ะให้ไม่ได้ก็บอกไม่ได้อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้และมีอะไรทดแทน ถ้ามีทดแทนก็บอกว่าอันนี้ได้ แล้วเราก็นิ่งๆไปก็ปล่อยให้ร้องถ้าไม่มีเวลา ถ้ากรณีมีเวลานะคะกรณีมีเวลา ทำอันนี้ไม่ได้ ลูกอยากทำใช่ไหม อยากตีไข่เหรอโอ้ตอนนี้ทำไม่ได้นะเดี๋ยวแม่จะพาตีไข่นะโอเคเลยอยากตีไข่มากๆเลยเนาะเดี๋ยวแม่นะเสร็จงานนะแม่จะพาหนูมาตีไข่ตีไข่ตีไข่เลยนะคะเราสามารถแบบบอกเขาได้ในความรู้สึกความต้องการของเขา เขาก็จะสงบลงได้ดีขึ้นนะคะสงบลงได้เร็วขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะเราก็มาได้อยากตีไข่ใช่ไหมโอเคโอเค เดี๋ยวเราตีไข่ตอนเนี้ยตอนที่เข็มนะเข็มนาฬิกาไปอยู่ที่เลข12นะอยู่ตรงนี้นะบอกเป็นตัวเลขถ้าเด็กเข้าใจเรื่องตัวเลขถ้าไม่เข้าใจเรื่องตัวเลขก็ชี้ให้เห็นเป็นภาพนะคะ เราก็บอกเขาแล้วเราก็ทำตามสัญญานะคะ เขาจะสงบได้เร็วขึ้นนะแล้วก็เป็นการเรียนรู้กันไปใช้ความเป็นเหตุเป็นผลเข้ามา ทีละเล็กทีละน้อย ทำอันนี้ไม่ได้ทำอันนี้ได้ โยนหนังสือไม่ได้แต่โยนลูกบอลลงตะกร้าได้นะคะให้เห็นด้วย <laughs> ได้ยินด้วยเสียงพูดให้ฟังอย่างเดียวอาจจะไม่เข้าใจ ก็ต้องพาไปเห็นจริงๆโยนหนังสือไม่ได้นะ โยนลูกบอลน่ะลงตะกร้าเนี้ยได้แบบนี้เล่นได้ หนูอยากโยนหนังสือใช่ไหม โยนไม่ได้ เนาะนะคะก็ร้องนั่นแหละ เขาก็ต้องร้องเพราะเขาอยากทำโยนหนังสือไม่ได้เราก็สงบแบบสงบ หายใจลึกๆ หายใจลึกๆแม่ยอดมนุษย์แม่เป็นยอดมนุษย์แม่รักลูกที่สุดในโลก หายใจลึกๆนะคะ เขาร้องเขาก็จะร้องแต่เราก็ต้องบอกว่าอันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ ถ้าเราสงบได้มากพอเขาก็จะสงบเร็วขึ้นเนาะ
Okay, okay, okay.